อันนี้พี่จะทำวิดีโอนะคะ จะฝานเห็ดค่ะ นี่ค่ะ เอาล่ะ เอามีดมา จะฝานครึ่งหนึ่งนะคะ จะฝานแบ่งเห็ดให้สวยงามนะคะ อันไหนที่มันไม่ค่อยสวยแล้วก็แกะเกลาให้มันสวยแล้วก็แบ่งครึ่งอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แบ่งครึ่งหนึ่ง แค่นี้ก็พอค่ะ เพราะว่าเวลาเขาโดนไฟนะคะ ต้มแล้วเขาจะยุบลงไปนะคะ พี่จะทำเป็นชิ้นใหญ่ๆ เหมือนฉีกไก่นะคะ ให้อร่อยเลย ต้มใส่เครื่องนะคะ เขาเรียกต้มเค็มค่ะ เก็บเอาไว้ใช้กินนานนะคะ ใส่ช่องฟิตเอาไว้นะคะ แช่ไว้เลย ใส่เป็นถุงๆนะคะ ถุงหนึ่งกำลังผัด ถุงหนึ่งต้มนะคะ ให้มันพอดีพอดีนะคะ ดูสิ สวยเพเยอกำลังหอมค่ะ หอมหอมนะคะ เพราะว่าถ้าหากตูมมากแล้วมันจะไม่หอมนะคะ ตูมไม่หอม บานก็ไม่หอม บานก็บานเลยค่ะนะคะ พี่จึงใช้เห็ดเพเยอค่ะ มันกำลังเพเยอกำลังหอม นะกำลังเกือบตูมเกือบบานนะคะ เกือบตูมเกือบบาน ถ้าตูมมากๆมันก็จะไม่อร่อย มันจะกรอบเฉยๆ บางคนเขาชอบกรอบๆกรุบๆนะคะ แต่พี่ชอบความหอมหวานนะคะ จึงใช้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย 3 กิโลเยอะแยะเลยค่ะ เอามาต้มนะคะ เดี๋ยวก็เอาไว้ต้มยำนะคะ ต้มยำกระดูกหมู ต้มยำไก่ ต้มยำปลา ต้มยำอะไรก็ได้ที่เรียกว่าต้มยำ หรือจะยำนะคะ ต้มแบบนี้แล้วค่ะ เราก็เอาออกมาจากช่องฟิตแล้วก็ทิ้งให้มันละลาย เตรียมเครื่องเลยค่ะ ถ้าจะยำนะคะ หอมแดงซอยนะคะ ตะไคร้นะคะ พริกขี้หนูนะคะ มะนาวนะคะ นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเห็ดอันนี้นะ ถ้าหากว่าเขาได้อยู่ในตู้เย็นแล้วเขาจะมีความเปรี้ยวในตัวนิดๆนะคะ อู้ ดอกใหญ่ทั้งนั้นเลยดูสิ สวยงามค่ะนะคะ ปลื้มค่ะ วันนี้เพื่อนเขาเก็บมาจากฟาร์มนะคะ เขาก็โทรมาเลย คุณอ้อยเอาเห็ดไหม มีเห็ดนะ มีประมาณหลายกิโลอยู่นะ แต่ก็แบ่งให้คนอื่นเขากินบ้าง เราก็บอกว่าเธอจะแบ่งให้ฉันสักเท่าไหร่ล่ะ เขาก็บอกว่าจะเอาสัก3กิโลไหม บอกได้ 3กิโลได้นะ เอามาเลย เราก็ให้เขาไป300นะคะ เนี่ยค่ะ โมเมาส์มอยซะหน่อยหนึ่งนะ จึงจะอร่อย เนี่ยค่ะ หมูเมาส์มอยซะหน่อยหนึ่ง ซื้อได้นะคะ บ้านนี้เขาขายนะคะ เห็ดสวยค่ะ ไม่ต้องต่อเลยนะคะ ไม่ต้องต่อ ไม่ต้องลดเลยค่ะ กิโลละ100นะคะ ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ เห็ดกำลังหวานกำลังอร่อยเลยนะคะ สวยค่ะ มากๆ ต้มไปแล้วนะคะกำลังร้อนๆนะซดน้ำเห็ดนะคะ ที่ปรุงแล้วนะ อร่อยมากเลยหอมค่ะ เมื่อวานนี้ก็ต้ม ข้าวต้มเห็ดนะคะ ใส่หมูสับค่ะ ใส่กระเทียมเจียว ตั้งฉ่ายนะคะ แล้วก็ใบขึ้นช่ายนะคะ เขาเรียกว่าก้านขึ้นช่ายนะคะ นิดหน่อยนะ แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ พี่อ้อยจะเจียวกระเทียมไว้เยอะๆเลยนะคะ บ้านพี่อ้อยไม่ต้องห่วงกระเทียมเจียวมากมาย ยามว่างนะคะตำพริกไทยเอาไว้ กระเทียมเจียวเอาไว้นะ ผักชียี่หร่านะคะ แล้วก็ลูกกระวานกานพลูอะไรทั้งหมดเนี่ยนะ เราเตรียมใส่กระปุกเอาไว้เลย ถ้าเราจะทำนะคะทำสเต็กหรือทำอะไรแล้วแต่เรามีพร้อมเสร็จเลยนะคะ น้ำมันหอย น้ำมันพืช น้ำมันงา มีครบค่ะนะ ใครจะมาทำกินที่บ้านไม่ต้องวิ่งหาอะไรทั้งสิ้นนะ นอกจากข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ต้องซื้อตอนเย็นนะคะ เพราะว่าในสวนพี่อ้อยไม่ได้ปลูกเอาไว้นะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ไม่ได้ปลูกค่ะ แต่ข้างบ้านมีค่ะ จะเดินไปเอานะไม่ยากเลยนะคะ ติดข้างบ้านนะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีพร้อมเสร็จมีมะนาวเสร็จมะนาวเยอะด้วยนะ มะนาวมากมาย ไม่อดเลยค่ะ คนนั้นมีอย่างนู้นนิด เรามีอย่างนี้หน่อยนะ ผสมผสร่วมลงกัน มันมีความสุขนะ บ้านเธอปลูกอะไร บ้านฉันปลูกอะไร ขาดเหลืออะไรก็แบ่งปันกันนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนบ้านกันต้องเป็นอย่างนี้ ถ้ามันใหญ่เกินแล้วก็ฉีกเป็น3แฉกนะคะ ถ้าไม่ใหญ่เกินแล้วก็ทำเป็น2แบ่งครึ่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย น่ากิน เห็ด ดูสิ ยอดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ต้องเอาอันนี้ออกนะคะ แต่กินได้นะคะ เอาโคนออกค่ะ โคนออกกินได้ค่ะ ตัด อันนี้รู้สึกว่าจะบานมากนะคะ เดเห็ดใหญ่ด้วย ต้องตัดเป็น3แฉกค่ะ นะ 3แฉก 3อัน โอ้ มันใหญ่จริงๆค่ะ ดีใจค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่า ฟาร์มบ้านนี้นะเขาจะทำสะอาดนะคะ ฟาร์มสะอาดค่ะ เขาเก็บได้ทุกวันเลยนะคะ เก็บได้ทุกวัน คนเราถ้าตั้งใจทำอะไรนะทำเถอะ แล้วมันจะดีเองนะ มันจะดีค่ะ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ทำเถอะ ยอดงามๆทั้งนั้นเลย ยอดใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นเลย ใครพูดอะไรเสียงดังจังเลย ข้างบ้านบ้านเรานะห่างกันนะ อย่างละกิโลกิโลค่ะ ไม่ พูดผิด อย่างละ1 ไร่1 ไร่ผ่านลงไปลงไปเขาอยู่กันคนละ1 ไร่1 ไร่นะคะ บ้านพี่อ้อยไม่ถึง บ้านพี่อ้อยอยู่หัวมุมข้างหน้าริมถนนนะ131 ตารางวา พี่อ้อยก็อยู่อย่างเงี้ยเดินเดินไม่ไหวนะถ้าเป็นไร่ไม่ต้องคุยแล้ว เดินขาทางขาลากไปนานแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะ พี่ก็บอกโอ้โหแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เหลือแล้วเหลือรับประทานแล้วค่ะ ไม่ต้องเอามากแล้วค่ะ ที่ดินดูสิ ที่ดินไม่ต้องมากค่ะ ปลูกบ้านเนี่ยนะเข็ดแล้วค่ะเข็ดจนตายค่ะขี้อ่อนขี้แก่หรือเข็ดจนตายเลยค่ะไม่ปลูกใหญ่ค่ะอย่าปลูกใหญ่เวลาแก่เฒ่าแล้วมันเหนื่อยทำความสะอาดลำบากถ้าเราไม่มีเงินจ้างเขาเรายิ่งลำบากเลยนะคะ นี่บอกได้เลย นี่ค่ะเดี๋ยวจะใส่หม้อก่อนนะอันนี้ ใส่หม้อก่อน หม้อแรกนะคะเพราะว่าเราจะแบ่งเป็น2 ครั้ง ครั้งละกิโลครึ่งกิโลครึ่งนี่ค่ะดูสิ สวยค่ะ นะเดี๋ยวเราจะต้มแล้ว ต้มแล้วพอมันเย็นอุ่นๆนะคะเราก็จะตักใส่ถุง แพ็ค แพ็คแพ็คแพ็คใส่ถุงค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะโอ้โหสวยมาก วันนี้พี่ ทำเห็ดใหญ่นะคะเนี่ยหมายความว่าเราแกะออกมาอย่างละครึ่งเลยค่ะไม่ต้องไปซักซักซัก 3-4 ชิ้นไม่เอา มันเล็กไป เคยทำแล้วค่ะ มันเล็กไปค่ะ เวลาต้มยำแล้วมันไม่สะใจค่ะ <laughs> มันต้องยกแบบให้มันสะใจอ่ะ นี่ค่ะ สบายอารมณ์ค่ะ เรามีงานทำนะคะ ในบ้านแล้วเราก็เก็บอาหารรักษาอาหารเอาไว้นะคะ ราคาไม่แพงนะ ในยามที่เรามีนะคะ เราซื้อทิ้งไว้เถอะนะ อย่าคิดว่าโอ๊ยไม่มีใครกิน มีค่ะนะ เดี๋ยวแขกมาบ้าน เรามีเห็ดเว้ยนะ เขาไปซื้อกระดูกหมูมาเว้ย เอามาต้มค่ะนะ ทำไอ้นั่นไหมตอนเช้าๆนะ ข้าวต้มเห็ดใส่หมูใบช่อนะคะ หมูสับนะคะ หมูใบช่อนะ เราก็ปรุงของเราให้มันอร่อย โอ้โห เห็ดนะ มันหอมค่ะ อยากกินค่ะ เช้าๆขึ้นมาสดร้อนๆ โอ้ ได้แรงจังเลย เอาล่ะ เดี๋ยวพี่จะใส่หม้อแล้วนะ มาสิ เริ่มใส่หม้อแล้วค่ะ นี่เลย ใส่ลงเลยค่ะ ในหม้อมีน้ำขลุกขลิกนะคะ น้ำปรุงค่ะ น้ำปรุงที่ปรุงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่หม้อเลย ใส่ให้หมดแล้วก็ปิดฝา แล้วมันก็จะยุบ พอยุบปั๊บ น้ำปรุงที่อยู่ในนี้มันก็จะซึมซับเข้าไปในเห็ด มันก็จะหอมหวน หอมอร่อยมากๆนะคะ ถ้าน้ำแห้งก็ไม่ต้องกลัว เรามีกาน้ำไว้ใกล้ๆ เอาไว้เทเอาไว้เติมได้ นี่ค่ะ พี่ก็จะทำอย่างนี้ค่ะ เต็มหม้อเลย เต็มหม้อเลย เดี๋ยวปิดฝาค่ะ ให้มันยุบ พอยุบแล้วก็เอาลงละ ไม่ต้องไปให้มันต้มให้จนเปื่อยนะ ไม่เอา เอาแค่ว่ามันสลบค่ะ เห็ดแค่สลบสไลด์ก็พอละนะ เดี๋ยวเอาฝาปิดก่อน ฝาปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเดือด เดือดแล้วเห็ดก็จะยุบลงเหลือนิดเดียว จากนั้นเราก็คนคนคน แล้วเราก็ปิดฝา ปิดแก๊สเลยค่ะ เราไม่ต้องไปต้มให้มันเดือดจนแบบให้มันสุกมาก ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องรอที่จะต้องทำให้สุกอีกค่ะ นี่ค่ะสำคัญนะคะ พี่อ้อยก็อยู่อย่างนี้ค่ะ ตามวิถีชีวิตคนที่มีอายุมากแล้วนะคะ นี่ค่ะ อยู่อย่างนี้ค่ะ ปีนี้พี่แก่ลงมากเลย 71 ปีเต็มนะคะ ทำให้พี่รู้สึกว่าเราปลงค่ะทุกอย่าง หม้อข้าวบางทีเราหุงเยอะมันก็กินไม่หมดเราก็ซื้อเอาทีละ10 บาทถุง นะเป็นถุงหรือไปเซเว่นอีเลฟเว่นก็15 บาท นะเอามา warm กับไมโครเวฟนะก็ยังใช้ได้ ทุกอย่างนี่ก็กาแฟของพี่ นี่บ้างกาแฟพี่กาแฟดำบ้างนะพี่ก็กินสลับกันไปนะคะเพราะว่าทุกอย่างนะเราจะกินจำเจไม่ได้เพราะแก่มากแล้วจะกินแต่ไอแบบ 3 in 1 ก็ไม่ได้นะคะ 3 in 1 เนี่ยนะมันจะหวานค่ะแล้วก็มีไขมันมาก เรากินไม่ได้เราต้องกินกาแฟดำนะ อย่างกาแฟที่มีอยู่เขาช่องนะเราก็เผื่อเอาไว้เผื่อเพื่อนฝูงมาเขาอาจจะไม่ชอบกาแฟดำเขาชอบ 3 in 1 เราก็ทำ 3 in 1 ให้ ตอนเช้านะแล้วก็ ไข่ลวกสัก2ใบนะขนมปังบางทีก็มี เบคอนสัก2แผ่นนะ แล้วก็มีมะเขือเทศมีอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรหอมหัวใหญ่นะคะเนี่ย ซื้อไว้ไม่ขาดค่ะหอมหัวใหญ่ก็ซื้อเอาไว้ผักสลัดนะคะตอนเช้าๆอาหารเช้าพี่ก็จะมีอย่างนี้ เพราะว่าเราหาง่ายเราอยู่ในตลาด นะ อยู่ในตลาดของหาง่ายมากเลยจะกินอะไรมีครบทุกอย่างเลยนะคะ เอาแค่นี้นะคะเพื่อนๆโอ้โหตั้ง15 นาทีแล้วนะคะ แค่นี้ค่ะ ชอบก็กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยค่ะนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ